Hello เป็นไง Morning นะครับทุกคนนะสวัสดีครับวาตานาเบ้หล่อป่ะ ไปทำศัลยกรรมมาใหม่นะ เป็นไงจำกันไม่ได้เลยอะดิ ใช่สิวาตานาเบ้มันไม่น่าจดจำไง อ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแย่เล่นเฉยๆนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีการไลฟ์สดแล้วนะครับ อืมที่หายไปก็นั่นแหละไปศัลยกรรมอยู่นะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเรื่องเนี้ย มันก็ได้เวลาแล้วไปฟังนิยายกันก่อนดีกว่านะครับ เอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Dark Chocolate รักรสขมโดยคุณนักเขียน Coffe' ตอนที่ สามสิบสี่ นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่าอีบุ๊กก็ลองกดเข้าไปดูที่ description ใต้คลิปนะครับว่ามันมีหรือเปล่านะ ถ้ามีก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน Is This in My Head ข่าวซีโน่ที่ถูกยิง ถูกปิดเป็นความลับชนิดที่ว่าเงียบจนกระทั่งแม้แต่ฟิสเองก็เพิ่งจะรู้ได้ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ชายชุดสูทสีดำไปทั้งตัวก้าวยาวๆไปที่ลิฟต์ส่วนตัวของโรงพยาบาลประจำเขตแปดชื่อดัง ฟิสรู้ดีว่าซีโน่คงอยู่ในความคุ้มกันจากคนของตระกูลคลาร์กแต่นั่นแหละคือสิ่งที่เขาระแวงและกลัว
แม่คะ เรากำลังจะไปที่ไหนกันคะ
เด็กหญิงวัยสิบสองปีเงยหน้าขึ้นมาถามผู้เป็นมารดาด้วยสายตาแสนฉงน เธอมีดวงตากลมโตคล้ายกับผู้เป็นแม่และพี่ชายแท้ๆ ส่วนสูงประมาณช่วงเอวคน และเธอชอบมัดผมแกละสองข้างทำให้ไรรี่ดูน่ารักมากกว่าเด็กทั่วไป แม่ก็ไม่รู้สิจ๊ะ เธอตอบ มองตามแผ่นหลังของฟิสด้วยความกลัว เธออยู่ที่บ้านแถวชานเมือง ทุกวันมาสงบมาตลอดเพราะลีเลออนเป็นดาราดัง ลูกชายเธอไม่เคยเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวกับสื่อมวลชนไหน ทำให้เลล่ากับลูกสาวตัวน้อยอีกคนได้ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไป ต่างกันก็ตรงที่เธอไม่ต้องลำบากทำอะไรเลย ทุกอย่างล้วนมีแต่เลออนสร้างให้ ทั้งบ้านพักและรถยนต์ส่วนตัว ไรลี่ได้เรียนโรงเรียนที่ดีๆสักแห่งในเขตแปด ทุกอย่างที่เลออนเสียสละเป็นฝ่ายทำให้มันให้เธอกับลูกสาวรักเขามาก ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงแม้จะรู้อยู่แล้วว่าเลออนหายไปไกลทุกที เพราะชื่อเสียงที่โด่งดังขึ้นทุกวัน แต่วันนี้ทุกอย่างมันกลับเปลี่ยนไป อยู่ดีๆก็มีรถยนต์สีดำมาจอดหน้าบ้าน บุกเข้ามาจับตัวเธอและไรลี่ไปขังไว้ที่คอนโดหรูแห่งหนึ่ง นานสามวันก็จะมีคนเข้าไปหาและช่วยเธอกับลูกสาวออกมา คนคนนั้นก็คือชายชุดสูทสีดำข้างหน้า แม้ว่าเลราจะยังไม่ไว้ใจฟิส แต่เธอกลับรู้สึกว่าฟิสดีกว่าคนที่บุกไปจับเธอ และการที่ยอมขึ้นรถตามมาที่นี่ เพราะฟิสบอกว่าเธอจะได้เจอลูกชายของเธอ และนึกไม่ถึงว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลเช่นกัน
ไรลี่จะได้เจอพี่ชายจริงๆ ใช่ไหมคะ
แน่นอนสิจ๊ะ เลล่าตอบลูกสาวไปอย่างนั้น เพราะเธอเองก็ไม่ได้มั่นใจเท่าไหร่นัก แต่ดูจากท่าทางของฟิสในตอนนี้แล้ว ทุกอย่างมันดูน่าเศร้าใจอย่างไรไม่รู้ ชั้นบนสุดของโรงพยาบาลแห่งนี้ เงียบเชียบจนขณะที่สองแม่ลูกรู้สึกขนลุกกับความวังเวงตอนนี้ ความหนาวของเครื่องปรับอากาศบวกกับเหล่าผู้คนสวมชุดดำมากมายทำให้เลร่าหายใจไม่ทั่วท้อง ไรลี่หันมองซ้ายมองขวาอยากรู้อยากเห็นตามประสาเด็กน้อย เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตอนนี้กำลังตกอยู่ในอันตราย เป็นเป้าหมายของท่านซาคลอส ก๊อกก๊อกก๊อก ฟิสเคาะประตูหน้าห้องก่อนจะถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไปทันทีไม่รอคำอนุญาตทั้งนั้นร่างสูงปะทะสายตากับซีโน่ที่นอนพิงหัวเตียง เขาเปิดทีวีพลาสมาเอาไว้มีแสงจากหน้าจอสองเท่านั้น ภายในห้องมืดสลัวตามประสายามดึก ตกใจอะไรของมึง คำถามของคนป่วยเล่นเอาฟิสถอนหายใจออกมาหนักๆเขาโล่งอกจริงๆที่ซีโน่ไม่ได้เป็นอะไรมากอย่างที่คิดเสียงประตูห้องน้ำเปิดออกมาพร้อมกับลีเลออนที่สวมชุดนอน ฟิสเดาว่าเจ้าตัวคงไปซื้อมาใหม่ แต่พอเห็นหน้าเลออนแล้วเขาก็นึกได้ว่ามีคนตามมาด้วยที่ข้างหลัง ฟิสก้าวเข้ามาในห้องอีกสองสามก้าวเพื่อเปิดทางให้เลออนเห็นคนที่ยืนอยู่หน้าประตูอย่างชัดเจน ดวงตากลมโตเบิกกว้างสุดขีดเมื่อพบคนสองคนอย่างเต็มตา ในขณะที่มารดาและน้องสาวของเขาก็เผยรอยยิ้มออกมา ไรลี่ยิ้มกว้างปล่อยมือจากมารดาแล้ววิ่งมาหาเลออนที่ยืนอึ้งค้างอยู่ที่เดิม
พี่ชาย
เลออนทิ้งผ้าขนหนูในมือแล้วก้มลงไปอุ้มไรลี่ขึ้นมากอดความรู้สึกที่ดีใจจนน้ำตาไหลออกมามันคือความรู้สึกของลีเลออนในตอนนี้ เลล่ายิ้มน้ำตาคลอเธอเดินมาสวมกอดลูกชายครั้งแรกในรอบครึ่งปี มันอาจจะดูเหมือนไม่นาน แต่ความจริงแล้วมันนานมากๆเลยสำหรับเธอ ตั้งแต่สามีเสียชีวิตไป เลออนพยายามเป็นหัวหน้าครอบครัวมาตลอดเธอเองก็ภูมิใจด้วยที่เลออนทำมันได้ดีเกินคาด เธอไม่ได้คาดหวังให้เลออนสมบูรณ์แบบที่สุด แค่ขอให้เลออนมีความสุขกับการใช้ชีวิตก็พอ แม่ แม่ มาได้ยังไงครับ หรือว่าเกิดอะไรขึ้น พอนึกถึงเรื่องของตัวเองแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าแม่กับน้องจะโดนเหมือนกันด้วย เลล่าส่ายหน้ายิ้มยิ้มเพราะเธอรู้เรื่องจากฟิสมาแล้ว และฟิสก็ขอให้เธอปิดมันเป็นความลับ ไม่ให้เลออนรู้ยิ่งลูกเธอรู้เยอะมากเท่าไหร่ ลูกเธอก็จะตกอยู่ในอันตรายมากเท่านั้น แม่กับไรล่าสบายดีจ้ะ แต่ว่าที่มาหาเลนได้ก็เพราะว่าคุณคนนี้ไปรับมาเนี่ยฟฟิสไปรับมางั้นเหรอครับทำไม เป็นคำสั่งของคุณชายใหญ่ครับ ฟิสตอบเสียงเรียบซีโน่แค่นหัวเราะพร้อมกรอกตามองบน บางทีฟิสต้องหัดโกหกบ้างก็ได้ไม่ต้องซื่อสัตย์ไปซะทุกเรื่อง แต่คงไม่ทันแล้วเพราะตอนนี้เลออนจ้องเขาตาเขม็งเลย เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลัง คุยกับแม่ก่อนดีไหม ไรลี่ไปนั่งตรงนั้นกับพี่ก่อนนะ แม่มานั่งตรงนี้ก่อนสิครับเดินทางมาไกลคงเหนื่อยมากแน่เลย เลออนพูดเสียงสะอื้นเขาอุ้มเด็กหญิงไปนั่งที่โซฟารับแขกพร้อมกับคนที่เป็นแม่ที่เดินตามไปด้วย เธอหันกลับมายิ้มให้ซีโน่หนึ่งครั้ง เดาว่าผู้ชายคนนี้คงเป็นคนที่ลีเลออนให้ความสำคัญเธออ่านจากสายตาลูกของเธอ เลออนมักแสดงความรักผ่านสายตาและใบหน้าท่าทางทั้งหมดผู้ชายที่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยคนนั้น คือคนที่ลูกเธอรักไม่ผิดแน่นอน นั่นใช่ลูกชายคนโตของตระกูลคลาร์กไหมจ๊ะ พอแยกออกมาแล้วเลล่าก็อดจะถามไม่ได้ แม้จะรู้ไม่มากแต่ตระกูลคลาร์กก็ถือว่ามีอิทธิพลและอำนาจมากที่สุดในเขตนี้ เออครับ ผู้ชายคนนั้นคือซีโน่คลาร์ก คนที่เรียนเกรดเดียวกันกับเลน มารดายิ้มแซว เธอจำได้ว่าชื่อนี้คือชื่อที่ลูกเธอมักจะมาเล่าหลังจากกลับมาถึงบ้าน ไม่ว่าจะเป็นวันไหนเลออนมักจะพูดถึงซีโน่เสมอ มันคือเรื่องเล่าในทางที่ดีและบางวันมันก็ดูเหมือนลูกชายเธอหงุดหงิดซีโน่ไม่น้อย แต่ทุกๆวันมันทำให้เธอรู้ว่าซีโน่คลาร์กจะอยู่ในสายตาลูกชายเธอตลอด นั่นแหละครับ เขาโตขึ้นมากเลย แต่ความรู้สึกของเลนมันไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยใช่ไหม แม่ ลูกของแม่น่ะ ทั้งเก่งแล้วก็เป็นคนที่เยี่ยมยอดที่สุดไปเลยนะ แล้วแม่ก็คิดว่าแม่มองไม่ผิดหรอก เรื่องอะไรเหรอครับ ระหว่างลูกกับเขายังไงล่ะจ๊ะ เลล่ายิ้มอีกแล้ว มันทำให้เลออนหลบสายตาคนเป็นแม่แล้วหันไปเล่นกับไรลี่แทน น้องสาวของเธอกำลังสนใจช็อกโกแลตบนโต๊ะ เป็นของที่เควินซื้อขึ้นมาทิ้งไว้ให้พร้อมโจ๊กถ้วยสำเร็จรูป จากนั้นก็รีบหุนหันออกไป มีแค่เลนคนเดียวที่คิด อีกอย่างซีเขาไม่ได้ชอบ ไม่สิ เขาไม่ได้มองเลนแบบนั้นหรอกนะครับแม่ ก็แม่บอกแล้วไงว่าแม่มองคนไม่ผิด แม่ว่าลูกของแม่มีดีตั้งหลายอย่างเชียวนะ เลนไม่มั่นใจในตัวเองตรงไหนจ๊ะ เลนกลัวจะเสียซีโน่ไป ถ้าเลนแสดงออกมา เลนกลัวเขาหายไปครับ เลออนพูดด้วยความรู้สึกแสนเศร้า แต่ริมฝีปากกลับยิ้มให้ไรลี่ได้สบายๆ เลล่าขยับมาหาลูกชายคนโตของเธอพลางกุมมือนิ่มนั้นไว้แล้วเอ่ยขึ้น ถ้าเขาหายไปจริงๆ เลนเองก็ยังมีแม่กับไรลี่อยู่นะ ลองดูสักตั้ง แม่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไร อีกอย่าง แม่มั่นใจว่าเขาจะไม่หายไปจากลูกของแม่หรอกจ้ะ รอยยิ้มของมารดาทำให้เลออนยิ้มออกมาได้บ้าง แววตาสั่นๆมองตรงไปในห้องที่มีคนป่วยอยู่ เห็นว่าเขากำลังคุยกับฟิส และไม่นานซีโน่ก็มองมาสบตาพอดี ถ้าเป็นตามปกติ เลออนคงรีบหลบสายตาไปแล้ว แต่คราวนี้กลับไม่ เลออนมองซีโน่อยู่อย่างนั้น จนอีกฝ่ายเลิกคิ้วขึ้นไปเชิงตั้งคำถาม เขายกยิ้มมุมปาก แววตาเริ่มฉายแววเจ้าเล่ห์ออกมา เลออนทนไม่ไหวเลยต้องรีบหันหนี ก้มลงไปเห็นไรลี่กำลังแกะช็อกโกแลตที่เป็นรสขม ไร ชิ้นนี้ไม่ได้นะครับ มันเป็นช็อกโกแลตรสขม
เอ๊ะ มันไม่อร่อยเหรอคะ
ไม่ไม่ใช่หรอก มันอร่อยคนละแบบกันเนอะ แต่ว่าไรเป็นเด็กทานชิ้นนี้ดีกว่านะ รสหวานไง พี่แกะให้นะครับ เลออนหยิบชิ้นนั้นเข้าปากและเคี้ยวหนุบหนับ แอบชำเลืองหางตาขึ้นไปมองซีโน่อีกครั้ง เขายังจ้องมาเป็นบ้าเป็นหลัง เห็นแบบนั้นก็รีบก้มลงไปฉีกซองช็อกโกแลตให้ไรลี่ผิดผิดถูกถูกๆท่ามกลางสายตาของคนเป็นแม่ เลล่าอมยิ้มเล็กน้อยมองไปทางซีโน่แล้วผู้ชายคนนั้นก็ผงกศีรษะให้หนึ่งครั้ง ทั้งๆที่ไม่เคยให้ความเคารพแบบนั้นกับใคร หลายชั่วโมงต่อมา เป็นช่วงเวลาที่ดึกมากแล้วแต่ซีโน่ไม่อยากให้เลล่ากับไรลี่ต้องมานอนโรงพยาบาลแทนที่จะเป็นเตียงนุ่มๆมันทั้งอันตรายและมีแต่เชื้อโรคหลายอย่าง ตอนนี้ฟิสกับลูกน้องเขาอีก สามสี่ คนกำลังจะพาพวกเธอไปพักในเพนท์เฮาส์ของซีโน่ก่อน ฟิสให้เหตุผลว่าตอนนี้ทุกอย่างยังคงอยู่ในอันตรายเขาไม่อยากทำงานพลาดเด็ดขาดพวกเธอเลยยอม กูให้มึงไปนอนกับแม่แล้วก็น้องมึงวันหนึ่งไง ไปสิ ซีโน่พูดกับคนที่ยืนอยู่ข้างๆเตียงเขาอย่างเลออนแต่ไม่ยอมมองหน้า ใจจริงเขาไม่ได้อยากให้เลออนไปหรอก ไม่อยากให้อยู่นอกสายตาเลยด้วยซ้ำแต่ก็เข้าใจได้เพราะนานๆทีเลออนจะได้อยู่กับครอบครัว แต่เราคุยกับแม่แล้ว เราจะเฝ้าซีที่นี่ เขาแอบอมยิ้มแต่ก็ทำเป็นขรึมไม่ตอบอะไร เลออนถอนหายใจออกมาเพราะคิดว่าคงโดนเขางอนเข้าให้เนื่องจากนั่งเล่นกับไรลี่สลับกับคุยกับมารดานานๆหลายชั่วโมง ไม่ได้เดินมาดูแลเขาเลย ฟิสต้องคอยเป็นคนบริการแทน งั้นเลนขอได้ไปส่งแม่กับไรก่อนนะ ซีโน่ไม่ตอบอีกแล้วเขาจ้องโปรแกรมฟุตบอลเหมือนมันน่าสนใจนักหนาเลออนเบะปากคว่ำเลิกพูดจาจุกจิกกับเขาและเดินคอตกไปหาแม่กับน้องที่หน้าประตูห้องแทน กลับดีๆนะครับ อีกสองวันคงได้เจอกันอีก รักษาสุขภาพด้วยนะครับส่วนรายอย่าดื้อกับคุณแม่มากนะครับรู้ไหม พี่รักไลลี่มากๆเลยนะ จ้า แม่ไปก่อนนะลูก
หนูก็รักพี่ชายค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
เลออนมองหน้าน้องสาวกับมารดาที่เดินห่างไกลออกไปจนกระทั่งลิฟต์ปิดลงถึงได้หมุนตัวกลับเข้ามาพร้อมกับปิดประตูห้องลงตามเดิม ซีโน่ไม่ได้อยู่ที่เตียงแล้วเลออนตกใจมาก ที่เขาลุกไปทั้งนั้นที่บาดเจ็บแบบนั้นร่างโปร่งรีบวิ่งไปที่ห้องน้ำทันทีแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องน้ำเสียงหวานเอ่ยเรียกชื่อเขาขึ้นมา ซีโน่ อะไรเขาโผล่หน้าออกมาจากห้องรับรองแขกที่เลออนเคยนั่งอยู่ไม่รอช้ารีบเดินไปหาเขาที่ห้องนั้นทันทีสิ่งที่ตื่นตระหนกเมื่อครู่เริ่มบ่นให้เขาด้วยเสียงอ่อนๆแทน พอเลออนเดินเข้ามาก็เห็นเขากำลังกระดกนมกล่องรสช็อกโกแลตอยู่แถมในมือยังมีช็อกโกแลตก้อนเล็กๆด้วย หมอบอกว่าห้ามทานอะไรที่มันเอ้ยเสียงหวานอุทานออกมาด้วยความตกใจเมื่อโดนกระชากข้อมือเข้าไปหาแบบไม่ทันตั้งตัว ฝ่ามือขาวรีบดันแผงอกเอาไว้ เพราะกลัวว่าจะโดนบาดแผลหน้าท้องของเขาเข้าให้ พอเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นว่าซีโน่มองอยู่ก่อนแล้ว กลีบปากแดงฉ่ำกับพวงแก้มเยอะๆของเลออนคือสิ่งที่เขาเอาแต่มองมันและคิดมาตลอดเลยว่าผู้ชายที่ไหนจะมีอะไรแบบนี้กัน เขาเคยถามตัวเองแล้วไม่เข้าใจอยากทิ้งสายตาไว้มองนานๆอยากรู้ว่ามันจะมีเยอะมากกว่านี้ไหมหรือถ้าวันไหนที่มันหายไปเขาจะป้อนเลออนด้วยน้ำตาลกี่ก้อนต่อวันดี ทำไงดีวะททำอะไรครับ สันจมูกโด่งกดลงบนผิวแก้มนิ่ม ตามด้วยริมฝีปากอีกฝ่ายที่เขามองมานาน และอยากครอบครองตลอดเวลา กลิ่นนมช็อกโกแลตจากปลายลิ้นซีโน่ ผสมกับดาร์กช็อกโกแลตในโพรงปากของเลออนกลายเป็นรสอะไรสักอย่าง ที่หวานไม่ต่างจากรสวานิลา ลมหายใจแผ่วเบาปะทะใบหน้ากันและกัน เลออนมึนหัวไปหมด แต่แล้วคำพูดของมารดามันก็ทำให้ใจกล้ามากพอจะดึงดูดปลายลิ้นซีโน่กลับ และเสียงครางในลำคอของอีกฝ่ายก็ดังขึ้น เหมือนพออกพอใจนักหนา กลิ่นช็อกโกแลตและรสชาติของมันคละคลุ้งในปากเต็มไปหมด ซีโน่ถอนริมฝีปากออกมามองสบตากับเลออน แล้วเอ่ยประโยคก่อนหน้านี้ให้จบ ทำยังไงดีวะ รู้ตัวอีกทีกูก็มีแต่มึงเต็มสมองไปหมดเลย เอาอะไรก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ เท่าไหร่วะ สามสิบสี่นะครับ ลืมอีกแก แหมซีโน่เดี๋ยวนี้มียงมีหยอดเขาด้วยนะเฮ้อทีเมื่อก่อนแล้วก็รุนแรงกับน้องอ่ะนะแล้วทีนี้มาหวานใส่น้องนะ <laughs> เป็นไงวัตนาเบ้ศัลยกรรมมาใหม่เด็กลงป่าเด็กลงป่า พอดีมันแก่เกินก็เลยแบบเอ้ยอยากเด็กลงบ้างอ่ะ เด็กลงแล้วนะ เย้วัตนาเบ้ไม่แก่แล้ว <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของคุณนักเขียน Coffe' ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์ด้วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์วันนี้ ไปดูเมนต์แรกกันเลยครับจากน้องน้ำฝนนะครับ
พี่เบ้คะ อย่าเล่นมุกให้เยอะนักเลยค่ะขำจะไม่ไหวแล้วค่ะ
อย่ามาทำเป็นขำไม่หน่อยเลย รู้หรอกว่าไม่ขำอ่ะ ไม่ต้องเอาใจวัตนาเบ้ก็ได้ แต่มันไม่เล่นไม่ได้นะ เพราะไม่มีอะไรทำ ไปดูเมนต์ที่สองเลยครับจากน้องนัทวรานะครับ สนุกมากเลยค่ะ ติดตามมาจากช่องเก่า ชอบเสียงเบ้มาก เบ้เก่งสุด ซอยเลยจ้า เก่งสุดซอยเลยนะ ช่องเก่านี่ช่องไหนอ่ะ เพราะมันปลิวหลายช่องมากจนจำไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวช่องนี้ก็ตามไปติดๆแล้วเนี่ย เอ้ยหยอกหยอกหยอกพูดเป็นลางเดี๋ยวมีรถไฟมาทำไงเนี่ย โดนเหยียบเลยนะ ไปดูไม่ที่สามเล็บจากน้องโชติกานะครับ พี่เบ้คะเมื่อไหร่จะเลิกแปลกอะคะ เราแปลกตามจนเพื่อนหาว่าบ้าไปแล้ว รักพี่เบ้ค่ะ แปลกตามคนดูไง คนดูหายแปลกเมื่อไหร่ก็หายตอนนั้นแหละ ใครแปลกก่อนฮะ อย่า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  ไปดูไม่ได้สี่แล้วจากน้องชลิดาหญิงนะครับ ช่วงไม่มีมุกจะหยอด สงสัยต้องออกทะเลตามหามุกใหม่ๆ จะหามุกใหม่ๆให้ได้เลย รักนะคะแอด ใช่ หามาให้มั่งดิ เดี๋ยวจะโพสต์ในเพจแล้วนะ แล้วก็ไปคอมเมนต์ไว้ มีม มีมแชทอะ มีมแชทอะ <laughs> ไปดูเมนต์สุดท้ายเลยจากน้องเซเว่นพอนะครับ พี่ตลกได้ทุกวัน แต่เราก็ดีใจที่พี่มีความสุข ขอให้พี่มีความสุขและมีรอยยิ้มแบบนี้ตลอดไปรักนะคะ ได้ดิมันแน่อยู่แล้ว มันแน่อยู่แล้วนะวัตนาเบ้จะต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ หน้าที่ของทุกคนที่เหลือก็คือฝากติดตามต่อด้วยแค่นี้แหละนะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววัตนาเบ้จะสุ่มมาห้าคอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จับแปว สวัสดีครับผมวาตานาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด